พบกับชุดที่หนึ่งของแต้มมาตรฐานพบกับกองโจรตัดข้างนะครับ เราจะเป็นฝั่งมาตรฐาน พอดีมี ผู้ติดตามขอเข้ามานะครับแต้มนี้ เขาขึ้นมาลักษณะอย่างนี้นะครับให้เราเราก็ขึ้นไปอย่างนี้ก็ได้ครับไม่มีปัญหาอะไร ปึ๊บถ้าเขาช้าปุ๊บก็ให้รีบปิดนะครับจะได้เข้าสู่ปิดกองโจรแต่ถ้าเขาเร็วก็ปล่อยไปนะครับ เสร็จแล้วเขาก็จะต่อเนาะ เขาเขาก็จะดันขึ้นมาตัวนี้ พอเราไปนี่หรือยังไงเขาเขาก็จะชอบต่อเข้ามาใช่ไหมแต่ให้แก้นะครับไม่ต้องไปตัวนี้นะครับ ให้ไปตัวนี้ เขาจะต่อหรือไม่ต่อก็แล้วแต่ครับเอาเอาต่อกันเนาะแต้มยอดนิยมก่อนก็คือต่อ ให้สมราคาว่าเป็นกองโจรตัดข้างนะครับ ตัดข้างเข้ามาปุ๊บเราก็ แทรกเลยนะครับ ถ้าเขาหนี ถ้าเขาหนีให้เราต่อมาอย่างนี้นะครับต่อไป ถ้าเขากินไปนี่ให้ต่อไปอย่างนี้ เขาก็จะมานี่เราก็ไปมานี่ไป มานี่ปิด ถ้าเขาไม่เส้นถ้าเขามาทางนี้นะเขาจะ ตายฟรีเลยไม่มีอะไรประโยชน์อะไรนะครับ แต่ถ้าเขาเส้นปุ๊บเออยังมีลุ้น เขาก็จะมาเข้าฮอตนะครับเราก็ไป เข้ามานี่เราก็ไปนี่ ทีนี้เข้านี่ก็ไม่ได้เพราะจะโดนต่อ ถึงแม้จะฆ่าคืนก็ไม่มีอะไรไม่ประโยชน์อะไรปึ๊กขวางไว้เลยนะครับ แต่ถ้า ถ้าเข้านี่ก็โดนนี่นะครับโอเคอันนี้ก็จะแพ้ไปสำหรับแยกนี้นะครับ แต่ด้วยจำนวนก็แพ้อยู่แล้วนะครับเพราะว่าเรามีเยอะกว่านะครับ มีเยอะกว่าเพราะอะไรเพราะว่า จากตรงนี้ เขาต้องมาเส้นเราออกเนี่ยนะครับ เราชนะตั้งแต่ตรงนี้แล้วนะครับ โอเค ทีนี้ถ้าสมมติว่าเขากินมาทางนี้ล่ะกินมาทางนี้ก็ต่อไว้เหมือนเดิมนะครับต่อไว้ ต่อเข้ามาก็มานี่ปุ๊บมานี่มานี่ปุ๊บก็ ไปนี่ไปนี่ปุ๊บก็ไปนี่นะครับ อ่าเราก็ไปนี่ ถ้ามานี่ก็จับกินนี่เฉยๆนะครับแต่ถ้าหนีเข้ามานี่ก็มาบีบตัวนี้ มานี่ไปนี่ มานี่ไปนี่นะครับปุ๊บ มานี่ไปนี่มานี่ก็ขวางไว้ อันนี้ก็เรียบร้อยนะครับสำหรับตัวนี้ กรณีที่เขาหนีเนาะจากกรณีที่เขาเราแทรกแล้วเขาหนี อ พอเราแทรกแล้วเขาแล้วเขาหนีก็ทำตามนี้นะครับคือไปนี่ ทีนี้ถ้าเขาต่อล่ะถ้าเขาต่อ ต่อขึ้นมาก็ไปนี่นะครับถ้าเข้ามานี่ก็สวน ถ้ากินมานี่ก็ไปนี่ อันนี้ก็ชนะนะครับชนะเลย แต่ถ้าเขากินมานี่ล่ะกินมานี่เราก็ไปกินไปเข้าฮอตแค่นั้นเองนะครับ อันนี้ก็ชนะเลยนะครับสำหรับตัวนี้ ถ้าเข้ามานี่นะก็สวนเลย ถ้าเข้ามานี่ล่ะ เข้ามานี่ก็ไปนี่ถ้าเขากินมาทางนี้ ก็เจอสองหลังนะครับ อันนี้ก็ชนะเลย ชนะเลยนะครับทีนี้ถ้า ยังไงได้อีกมีอะไรได้อีก ถ้าอุดถ้าอุดก็หลุดเข้าฮอตแค่นั้นเองนะครับไม่มีอะไร ถ้าหนีมาก็โดนสอง อ่า ก็หลุดเข้าฮอต ครับมานี่ปุ๊บเราก็ ไปเข้าตัวนี้นะครับโอเคอันนี้ก็จะชนะไปนะครับสำหรับตัวนี้ อ่าสำหรับมานี่ชนะแล้วเนาะทีนี้มานี่แหละ มานี่เราก็ไปนี่นะครับเราก็ ให้กิน หนึ่งสอง ถ้ามานี่ปุ๊บก็มานี่เข้าคงเข้ากินนี่เราก็ไป มานี่ไปนะครับ มานี่ไป มานี่ไปนี่เข้าฮอตไม่ได้นะครับเข้าฮอตโดนต่อทันทีโดนต่อทันทีนะครับ ก็ต้องมานี่ มานี่ก็ไปมาเอ้า โทษที มานี่ก็ไปมานี่ ก็ดึงกลับมาก็มานี่ก็ดึงกลับมานะครับ อันนี้ก็เรียบร้อยนะครับเข้าฮอตไม่ได้ สมมติว่าเข้าตานี้ก็ ยื่นไป ต่อกลับมาก็โดนกินคืนนะครับ มานี่ไม่ได้ก็ต้องมานี่ก็ต้องโดนขวางอยู่ดีโอเคนะครับ ก็ชนะไปนะครับ อีกนิดนึง หลังจากที่เราไป มานี่แพ้มานี่แพ้มานี่ก็แพ้ก็เหลือมานี่ มานี่ก็ไปนี่นะครับ ไปนี่ก็สวนมานี่ ก็สวนไปนะครับ เบียดกิน เบียดกินนะครับ เข้าไปถ้ามานี่ก็เข้ากินเฉยๆก็โดนบังคับหมากอยู่แล้วนะครับ กินเฉยๆถ้าหนีมานี่ก็โดนสองก็ไม่มีอะไรนะครับ หนึ่งสอง อันนี้ก็หนีไม่ได้ด้วยนะครับอันนี้ก็ชนะไป แต่ถ้ามานี่ก็โดนเข้ากินฟรีเฉยๆปุ๊บก็ นี่ก็ขังขังสองเลยครับโอเค นะครับชนะไปนะครับแยกแรก ท่วมท้นครับชุดที่หนึ่งของแต้ม มาตรฐานพบกับกองโจรตัดข้างชุดที่หนึ่งครับผม ครับมาถึง วิดีโอชุดที่สองของแต้ม มาตรฐานพบกับกองโจรตัดข้างนะครับชุดที่สอง ขึ้นไปนะครับกองโจรตัดข้าง ขึ้นไป มานี่เรามานี่ ทีนี้เข้ามานี่เนาะเข้ามานี่แล้วก็ต่อไปนี่ ถ้าเขากินมานี่ก็ไม่มีอะไรมากเราก็หลุดเข้าฮอตเฉยๆอันนี้ก็ไม่ขออธิบายนะครับเพราะว่า มันเป็นแต้มที่น่าจะเล่นได้ทุกคนเพราะว่าเขาคงไม่ปล่อยให้เราหลุดเข้าฮอตเขาคงกินมาขวางไว้อยู่แล้วนะครับ กินมาขวางไว้ทีนี้แล้วก็ ทีนี้เราก็ขึ้นไปตรงนี้นะครับเขาก็จะขึ้นมานี่ เขาขึ้นมานี่ปุ๊บเราก็ไปนี่ ทีนี้ถ้าเขามานี่ปุ๊บเราเข้ากินเฉยๆเลยเขาก็อุดไม่ได้อุดอุดปุ๊บก็เสียฟรีเขาก็ต้องมาทางนี้นะครับ มาอย่างนี้ไปมาอย่างนี้ไปนะครับ นี่มาเข้าฮอตเราก็เล่นตรงนี้นะครับ หนึ่ง สองสามโอเคตัวนี้เรียบร้อยนะครับ ชนะไป สำหรับกรณีที่เขาเดินขึ้นมานี่นะครับ แต่ถ้าเขามานี่ล่ะมานี่มานี่โดนเหมือนกันนะครับโดนตัวนี้นะครับ หนึ่งสองสามอันนี้ก็เรียบร้อยนะครับมานี่ปุ๊บก็กินฟรี ไม่มีอะไรนะครับ ขึ้นไป มานี่ก็โดนเช่นกัน ลูกเดียวกันนะครับ หนึ่ง สองสามโอเคตัวนี้ก็โดนอันนี้ก็กิน อันนี้ถามว่ากินฟรีได้ไหมก็ลอง ถ้ากินนี่เขาหนุนนี่เนาะสมมติว่าเขาหนุนปุ๊บ เราก็ไปนี่อันนี้ก็ชนะได้แล้วครับเขาคงไม่ขวางมานี่เพราะเขาจะหมดตัวเดินเขาคงไปนี่ พอนี้ปุ๊บเราก็มานี่เราก็มาขังกินฟรีโอเคแค่นี้นะครับ ตัวนี้ก็ชนะแล้ว สิ่งที่พอที่จะเดินได้ก็มีตัวเดียวก็คือมาตัวนี้นะครับ พอมาตัวนี้ปุ๊บเราก็ ไปนี่ เพื่อให้เขาต่อมา ต่อมาปุ๊บเราก็มาขวางไว้นะครับ ถ้าเข้ามานี่เราก็คงแทรกเข้าฮอตไปเลยไม่มีอะไรมากนะครับตัวนี้ เขาก็น่าจะมาตัวนี้มากกว่าพอมาตัวนี้ปุ๊บเราก็ต่อ ถ้ามานี้ปุ๊บเราก็ขวางไว้เลยอันนี้ก็จบนะครับ แต่ถ้า ถ้าเข้ามานี่เราก็แทรกมานี่เราก็แทรก ไปมานี่ ไปมานี่ แทรกกินนี่เขาก็ตามมานี่ มาเข้าฮอตปุ๊บเราก็ไปนี่ อ่าโอเคตัวนี้ชนะนะครับชุดที่สองของแต้ม มาตรฐานพบกับกองโจรตัดข้างครับผม ครับมาถึงชุดที่สามของแต้มมาตรฐานพบกับกองโจรตัดข้างนะครับ ชุดที่สามของเรา เปิบขึ้นไปนะครับโจรตัดข้าง ขวางเข้ามาไป หนึ่งสองแล้วก็ทีนี้สาม สามให้เรามานี่นะครับเขาก็จะมีต่อเข้ามากับมาลองตัวนี้นะครับแต้มที่ดีที่สุด ที่จะแนวเสนอแนวทาง ถ้าเข้ามานี่เพื่อก็ต่อไว้นะครับต่อไว้เขาก็จะขึ้นมานี่ แล้วก็ขึ้นไปค้ำไว้ไม่ให้ตัวนี้ขึ้นมาได้ ทีนี้เขาก็จะมานี่แล้วก็ไป มานี่แล้วก็ต่อขึ้นไป มานี่ปุ๊บเราก็ไปถ้าเข้ามานี่ปุ๊บเราก็เข้ากินเฉยๆอันนี้ก็ชนะไปเลยนะครับ แต่เขาก็จะมีลูกเล่นตัวนี้นะครับโอเคสาดตัวนี้มา เข้ากินฟรีแล้วก็เออโอเคโทษทีไม่ใช่ เราจะต้องสวนนะครับไม่ต้องรีบแทรกเข้าไป เขาก็จะกินมาทางนี้เพื่อใกล้ฮอตที่สุด เราก็เข้าไปนี่นะครับถ้าเขาเข้ากินสองก็มาลองว่านี่เลย อันนี้ก็เรียบร้อยนะครับ แต่ถ้าเขาเข้านี่ปุ๊บเราก็ เอาฮอตมาจับนี่เพื่อพาตัวนี้เข้าฮอตนะครับมาจับนี่ ถ้ามานี่ก็ขยับมาเหมือนเดิมนะครับ ถ้ามานี่ก็ดึงมานี่เหมือนเดิมชนะ ถ้ามานี่ก็สวนนี่หรือว่า ไปนี่ก็ได้ครับเออเดี๋ยวไม่ใช่ มานี่ก็ได้แล้วก็ต่อ อันนี้ก็ชนะเช่นกันนะครับ แต่ถ้าเขาไม่จับอะไรเลยเขามานี่เฉยๆเราก็ไปเข้าฮอต แค่นั้นเองนะครับ ถ้ามานี่ก็ เขาเข้ากินสองใช่ไหมแล้วก็ ส่วนมานี่ เขากินเขาอาจจะกินตัวนี้ก่อนก็ได้แล้วเราก็หลบมานี่อีกทีหนึ่ง โอเคอันนี้ก็ชนะเลยนะครับสำหรับแยกนี้ ทีนี้ อีกตัวหนึ่งเมื่อกี้ที่เรียนไว้ ถ้าเขามานี่แหละถ้าเขามานี่ปุ๊บเราก็แทรกนะครับ ถ้าเขาปิดเราก็แทรกเข้าฮอตนะครับ ถ้าเขาหนีเราก็แทรกเข้าฮอต นะครับ ถ้า เขาปล่อยต่ออย่างนี้อ่าเราก็ต่อไป ทีนี้เราก็แทรกกินสอง ถ้ามานี่ก็กินฟรี ก็จำเป็นต้องปิดตัวนี้พอปิดตัวนี้เราก็สลับ อ่านะครับ ก็ต้องหนีเพราะหนีก็โดนต่ออันนี้ก็ชนะไปนะครับโอเคครับ ชุดที่สามเราก็ชนะไปท่วมท้นนะครับทุกแยก เดี๋ยวคอยติดตามชุดต่อไปนะครับสำหรับแต้ม มาตรฐานพบกับกองโจรตัดข้างชุดที่สามครับผม ก็มาถึงชุดที่สี่ของแต้มมาตรฐานพบกับกองโจรตัดข้างนะครับ ชุดที่สี่ ของเรามาเพิ่มมานี่นะครับ มานี่เพิ่ม มานี่ เข้าไปนี่ทีนี้ หนึ่งสอง สามทีนี้สี่สี่เขาถ้าเข้ามานี่ ถ้าเขาเอาโอเคไม่ใช่ถ้าเข้ามานี่เนาะเข้ามานี่ให้เราไปนี่เลยนะครับ ถ้าเขาสลับอย่างนี้เขาก็เสียเปรียบเราก็หลุดเข้าฮอตก็คงเป็นไปไม่ได้นะครับที่เขาจะเดิน ทีนี้ถ้าเขาอุดล่ะอุดเราก็เข้าฮอตเฉยๆก็เป็นไปไม่ได้อีก ก็คงดีที่สุดก็คือแต้มนี้นะครับสำหรับที่จะมานี่ แล้วก็อุดไปแค่นั้นเอง มานี่ก็เสียเปรียบครับทำอะไรเราไม่ได้ มานี่ไปนี่มานี่ก็โดนต่อนี่นะครับ หรือ ถ้ามานี่ก็โดนสองก็จะไม่มีประโยชน์อะไรนะครับยังมากก็ต่อขึ้นมา ก็โดนขังกินฟรีนะ สำหรับแยกนี้ก็ น่าจะไม่มีทางเดินอีกแล้วนะครับสำหรับการมานี่เสียเปรียบเต็มๆทีนี้มานี่นะครับ มานี่ก็ไปนี่ นะครับ โป๊ะเข้ามา ทีนี้เราก็ เราก็ขึ้นไปนะครับทีนี้เขาก็จะมานี่เราก็ขึ้นไป ถ้าเข้ามานี่เราก็ไปนี่นะครับเราก็ไปนี่เราก็อุดไว้นะครับ เขาก็จะมานี่ มานี่ปุ๊บเราก็ ต่อ เขาก็เบียดไป เบียด ไปถ้าเขากินด้วยเขาไม่คุ้มนะครับเพราะว่า เขาจะโดนกินคืนอีกตัวหนึ่ง เบี้ยเขาจะน้อยกว่านะครับโอเคตัวนี้เขาก็จะแพ้ไป ทีนี้ เบียดมาไป เบียดมาไป หนี ไป เบียดแล้วเข้ากินทีนี้โอเค หนึ่งสอง มาเข้าฮอตเรามานี่ หลบก่อนพวกก็โดนกิน ก็ต้องมานี่ จะมานี่หรือมานี่มีค่าเท่ากันเพราะเราจะยิง อ่าอันนี้เราก็จะชนะไปนะครับ มานี่ปุ๊บก็มานี่นะครับโอเค ทีนี้ ย้อนมาตรงจุดเปลี่ยน ถ้าไม่มานี่ล่ะถ้ามานี่ ถ้ามานี่ก็ ตัวนี้ก็ ไปนี่นะครับทีนี้ ถ้าเข้ามานี่เราก็ไปนี่นะครับ ถ้าเข้ามานี่ก็โดนสอง ถ้าเขาต่อปุ๊บก็โดนสองคืน เหมือนกันนะครับตัวนี้ก็จะเสียเปรียบ ตัวนี้ก็ไม่น่ามาก็ต้องมานี่ นะครับก็ต้องมานี่ตัวนี้ ทีนี้ ก็ต้องต่อตัวนี้ มานี่ก็ ไปนี่นะครับ เอ่อไปไหนล่ะทีนี้ สมมติว่ามานี่ก่อนมานี่ก็โดนขังนะครับ โดนขังเลย ถ้ามานี่ปุ๊บเราก็ไปนี่นะครับ มานี่ปุ๊บเราก็ไปมานี่ไป มานี่ก็โดนไป มานี่ก็โดนกินฟรีนะครับ มานี่ก็โดน อ่าเดี๋ยวนะมันจะต่อได้ไหม มานี่ก่อนก็ได้นะครับ มานี่ปุ๊บก็ โดนกินฟรีเฉยๆนะครับ มานี่ปุ๊บก็ ต่อมานี่เข้ามานี่กินมานี่อีกโอ้กินอีกเยอะเลยครับทีนี้ แต่เขาก็ทำอะไรเราไม่ได้หรอกตัวนี้ ตัวนี้ก็ไปนี่ก่อนก็ได้นะครับ แย่ไม่ได้นะครับตัวนี้ก็ต้องออกมาได้แค่นี้นะครับ พอออกมาได้แค่นี้เราก็ ไปเข้าฮอตเฉยๆเลยครับก็แย่ไม่ได้นะครับไม่ใช่ว่าแย่ได้จับนี่ก็ไม่ได้ก็ต้องอย่างมากก็มาจับนี่นะครับ แล้วก็เดินมาเข้าเรื่อยๆไปเข้าฮอตโอเคอันนี้ก็ชนะไปนะครับ ทีนี้ เมื่อกี้มานี่เนาะ เริ่มต้นจากตรง มานี่ปุ๊บเราไปนี่ ทีนี้เข้ามานี่เราก็ไปนี่ มานี่เราก็ต่อนี่ มานี่เราก็ไปนี่ มานี่เราก็ไปนี่นะครับ ถ้ามานี่ปุ๊บเราก็ กินฟรี ชนะครับชนะหมดเลยทุกแยกนะครับเราสามารถพลิกแพลงได้ตลอดอาจจะไม่เดินตามนี้ก็ได้แต่ว่า น่าจะเห็นมุมชนะนะครับโอเคครับ ชุดมาถึงชุดที่ห้าของแต้มมาตรฐานพบกับกองโจรตัดข้างนะครับชุดที่ห้า ก็จะนำเสนอเป็นชุดสุดท้ายนะครับสำหรับแนวทางชุดนี้ ถ้าเกิดว่าสงสัยยังไงก็สอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้นะครับ สะดวกตอบตอนไหนเดี๋ยวจะทำเป็นวิดีโอตอบให้อย่างดีเลยครับ ขึ้นมานี่เนาะทีนี้มานี่ มานี่แล้ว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  มานี่ก็มาแล้วทีนี้เหลือมานี่กับมานี่เนาะ มานี่กินฟรีเขาคงไม่มานะครับมานี่ ถ้ามานี่ก็ไปเข้าฮอตเฉยๆอันนี้คงเป็นไปไม่ได้ที่เขาจะเดินแต้มนี้เป็นแต้มที่บอดมาก นี่ก็หลุดไปแล้วนะครับแค่นี้ก็จะไม่ขอกล่าวถึงนะครับเพราะว่า เป็นแต้มที่บอดน่าจะมีที่สุดก็คือแต้มนี้ แล้วก็ต่อไปเลยอันนี้อันนี้ก็ถือว่าเป็นแต้มบอดแต้มหนึ่งนะครับแต่ว่าทำเผื่อไว้เผื่อเขาเดินเนาะเดี๋ยวเราอาจจะไปไม่ถูก นี่ก็ได้หรือนี่ก็ได้นะครับแต่ถ้านี่เล่นง่ายกว่า ไปเข้าฮอตนี่ก็หลุดแล้วชนะแล้วครับตอนนี้ อันนี้ก็ชนะแล้ว เอ่อ ถ้าสมมติว่ามานี่ล่ะเราเข้ากินเฉยๆหลบ หลบปุ๊บเออหรือหรือมานี่เนาะ เออมานี่ มานี่ปุ๊บก็เดี๋ยวนะ น่าจะโดนตัวนี้ขังโดนขังกินสองเฉยๆนะครับ ขังกินสองแล้วถ้าเข้าเส้นปุ๊บเข้ามานี่ เราก็ สลับสลับถ้าเข้ามานี่ปุ๊บแล้วก็ไปนี่นะครับเขาก็ต้อง เขาก็ต้องห่วงเข้าฮอตเนาะถ้ามานี่เขาโดนกินสองเขาก็ไม่มีอะไร เขาก็ต้องห่วงเข้าฮอตพอห่วงฮอตปุ๊บก็มานี่นะครับ ทีนี้เขาเขาดักทางไม่ได้นะ เขาดักตรงนี้ไม่ได้เขาโดนกินเขาดักตรงนี้ก็ไม่ได้เขาม้วนมานี่เลยเขาเป็นไปไม่ได้เขาก็ต้องอย่างดีสุดเข้ามานี่แล้วก็โดดเข้าฮอตนะครับอันนี้ก็เข้าฮอตได้ หรืออีกกรณีหนึ่ง พอเราไปนี่แล้วเข้ามานี่แล้วเราเข้าเข้ากิน เมื่อกี้เขาทำได้แล้วเนาะเข้ามานี่ทีนี้ เริ่มไปเดี๋ยวอีกรอบหนึ่งเนาะเพื่อความจำ อืมเราขังกินสองเข้าเส้น เข้ามานี่เราไปนี่ เข้ามานี่เราไปนี่นะอ่าโอเคครับจำได้ อ่าทีนี้ ไปนี่ เข้ามานี่ เราเข้ากินถ้าเขาหลบล่ะถ้าเขาหลบเราก็เข้ากินเฉยๆนะครับไม่มีอะไร ตัวนี้ อีกตัวหนึ่งนิดนึงแถมให้นะครับปึ๊บไป ไปถ้าเข้ามานี่ล่ะมานี่เราก็ไล่เขานี่พอเล่นหนีมานี่ปุ๊บเราไม่ต้องมาไล่กินฟรีนะครับเราเล่นนี้เลย เล่นง่ายกว่าเยอะครับปึ๊บปึ๊บ ตัวนี้มานี่ ไป มานี่ อันนี้ก็ให้กินฟรีๆแล้วก็ให้กินนะครับอันนี้สวยงามเลยหนึ่ง สองสามโอเคครับเรียบร้อยนะครับ ห้าชุด ชนะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต้มนี้ไม่มีแต้มแพ้เลย ไม่มีแม้แต่เสมอนะครับชนะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อาจมีสงสัยแยกไหนก็สอบถาม เพิ่มเติมเข้ามาได้ชุดที่หนึ่งถึงชุดที่ห้านะครับขอบคุณครับ